สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Blade Ball นะครับ ก็เป็นเกมที่เราต้องตีบอลสู้กันอย่างนี้เลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเผื่อทุกคนไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวก็ลองไปเล่นกันดูเลยนะครับ มันก็จะเป็น คือเกมนี้มีคนเล่นเยอะมากเลยครับเกือบ สองแสน คนเลยนะครับ ผมก็เลยลองเข้ามาเล่นดูนะ ก็เล่นไปนิดหน่อยนะครับ เออ เพราะว่าผมมาดูแนวเฉยๆ ก็สนุกดีนะครับ ชิวๆทุกคนดูดิ ใครโดนบอลก่อนนะครับคนนั้นตายนะครับ เกมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ คือเกมมันเล่นหลายคนมากเลยนะครับ ก็ <laughs> เออ มันจะแบบเบียดเบียดกันหน่อยนะครับ คือพอบอลโดนใครตายแล้วเนี่ย อย่างนี้ครับ แล้วก็ตีบอลไปนะครับ พอบอลโดนใครตายแล้วเนี่ย เราก็ต้อง มันก็จะ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาตีใส่เราตลอดเลย เนี่ยครับ มันก็จะเสกไปตรงกลางนะครับ เฮ้ย พี่ เปลี่ยนคนบ้างดิพี่ เฮ้ย อ่ะ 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 มันก็จะประมาณนี้เลยครับ นะ สำหรับเกม บอกเลยว่าแบบ เออ มันถ้าเล่นไปนานๆ มันก็อาจจะหัวร้อนนิดหน่อยนะครับ เนี่ย เราเปลี่ยนไม้หน่อยดิ ขอสุ่มไม้หน่อยนะครับ ขอไม้ดีๆได้ไหม แบบเท่ๆอ่ะ เออ โอ้โห เงินเหลือหนึ่งอ่ะ เออ ทุกคน <laughs> โอ้โห มันก็จะ เอ่อ อะไรอ่ะ นี่เราได้ไม้อะไรอ่ะ ไม้ ไม้อะไรไม่รู้ครับ แต่ อื้อหือ มันก็จะมี skin เอ้ย skin อะไรอะ skill ใช้เงินเยอะมากเลยอ่ะ อื้อหือ skill super jump นี่น่าจะเป็น skill กระโดดแล้วก็ตีนะครับ อื้อหือ ทุกคน <laughs> โอ้ เงินนี่แบบหายากมากเลย คือผมเล่นไปเล่นมาเพิ่งฆ่าไปได้แค่สองคนเองนะครับ บอลมันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรายิ่งตีไปเยอะนะ เออ จนกว่ามันจะโดนใครนะครับ มันก็จะรีกลับมาที่เดิม มาดูรอบชิงเขาเล่นกันนะครับ ดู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 ทุกคน โอ้โห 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 ดูเขาตีดิ ตีแบบ อื้อหือ ประชิดตัวเลยอ่ะ นี่ครับ ตาใหม่มา พร้อมกับดาบใหม่เป็น มันเรียกว่าดาบ เรียกว่ามีดดีกว่า เออ เรียกว่ามีดดีกว่าเนี่ยครับ ตรงนี้ เออ ด่าน skill กระโดดน่าจะเป็น skill ดีนะผมว่า เออ ก็เท่ดีนะ โอ้โห เปิดมาเราได้เสิร์ฟแฮะ เสิร์ฟมาดิพี่ ตาย ตายกันเร็วมากเลยอะ แบบ เฮ้ย โอ้ เล็งเรา เล็งเราเหรอ โอ้โห โอ้โห เพื่อน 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 เอ้ย ฆ่าได้หนึ่งที โอ้โห หนึ่งทีคือหนึ่งตัว เพื่อนแบบยาวเราให้ลงอ่ะ ยาวเราให้ได้เลยอ่ะ อือหือ ตอนนี้เหลือกี่คนอ่ะ เหลือ โอ้โห สี่คน น่าจะสี่คนนะ ผมว่า สี่คน บอกเลยว่าตอนนี้เราต้องชนะให้ได้ครับ ต้องชนะให้ได้ ต้องชนะให้ได้ครับ ตอนนี้ โอ้โห บอลโคตรเร็ว บอลเร็วเกิน บอล เปลี่ยนคนบ้าง เปลี่ยนคน เออ <laughs> เปลี่ยนคนบ้าง ไม่ใช่เราอย่างเดียว เหลือสามคนครับตอนนี้ ยังไงต่อ เฮ้ย เล่นกันสองคนเลยนะ เออ เล่นอย่างนั้น เล่นกันสองคนเลย เล่นกันสองคนเลย ถ้าเล่นงั้นอะ มาดิ มาดิ ไปนู่นเลย เอา ผมเผลอกดไปหนึ่งทีตาย นี่คือพลาดคือตายเลย เพราะว่าเกมนี้แบบก็เล่นมันต้องจับจังหวะดีๆนะครับ เราได้เหรียญมาหนึ่งร้อยหกสิบ <laughs> เปิดอะไรดี เปิดอะไรดีนะ อืม แปดสิบคอน มา มาเปิดอันนี้ดีกว่า เปิดอันนี้ดีกว่าครับ อันนี้คืออะไร เอฟเฟกต์นะครับ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ระเบิดหรือเปล่า ใช่ไหม เอฟเฟกต์ตอนระเบิดหรือเปล่า เอา พี่ขอเปลี่ยนเอฟเฟกต์หน่อยได้ไหมอะ โอ้โห น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ตอนแบบเราฆ่าคนได้นะครับตรงนี้ เกมนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ เพราะว่ามันไม่เคยโชว์มาหน้า feed ผมเลยนะครับ นะ เออ จนไปเห็นเขาเล่นกันนะครับ ผมก็เลยอยากลองมาเล่นบ้าง พี่มาลีพี่ เอ้า พี่จะเล่นหรอ อ้าว โอ้โห นึกว่าจะเล่นด้วยกัน โอ้โห เฮ้ย ทำไมคนมันน้อยอย่างเลยนะ เออ เซิร์ฟ เซิร์ฟนี้คนน่าจะน้อยนะครับ เออ น้อยจริง นะ เซิร์ฟนี้คนน้อยนะครับ เฮ้ย เล็งผมเหรอ เล็งผมเหรอ ตีไปมั่วๆ เออ เอ้า ตาย ใส่เปิดเล่นมาก มากไป เอ่อ ขอเปลี่ยน เปลี่ยนเอฟเฟกต์ นี่ไง นี่ เอฟเฟกต์ดี green lighting green อ่า ผมอยากได้ดาบแบบเท่ๆอ่ะ ขอสุ่มดาบ <laughs> เราไม่เอาไปสุ่ม skill แล้ว เอามาสุ่มดาบ เออ โอ้โห ได้อะไรเนี่ย โอ้ โอ้โห <laughs> โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห ได้เป็นไม้อะไรเนี่ย มาแล้วครับ map นี้เป็น map อะไร map แบบโคตรโล่งเลยอะ ตอนนี้ เออ ตีไป ตีไปครับ เฮ้ย เล่นกันสองคน ดู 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 เขาเล่นกันสองคน เอ้า ไม่เล่นกันสองคนแล้วเหรอ เฮ้ย พี่ เฮ้ย บอลเริ่มเร็ว บอลเริ่มเร็ว โอ้โห โอ้โห อ่า เรียบร้อย เฮ้ย เราได้ตีฮะ เราได้ตี ทีนี้ก็ มา พี่มา หายไปทีละคน ทีละคนน่ะ ป๊าบ ตี เล่นนะครับ ตอนวันนี้ โอ้โห เฮ้ย เพื่อน เมื่อกี้ skill อะไรอะ skill อะไรอะ ชิวๆครับ เราเต้น เราเต้นรอ ชิวๆ ครับ โอ้โห ชิวๆ ชิวๆ เต้นตีไปครับ เต้นตีไปครับ เต้นตีไป ตีไปตีมาตาย <laughs> มาแล้วครับ แบบนี้ แต่ทำไมรู้สึกว่ามัน เอ่อ อะไรอะ ฮะ อ๋อ อันนี้น่าจะเล่นแบบทีมนะครับ มันจะมีให้เลือกด้วยว่ามันจะเล่นแบบทีมหรือเล่นแบบโหมดคลาสสิกนะครับ เออ ก็ได้นะแบบทีม เออ อยากลองเล่นแบบทีมด้วย จะเป็นไงอะ มาจังหวะนี้นะครับ โอ้โห ดู map ดิ map อย่างส้มอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ ใครอ่ะ โอ้โห map โคตรส้มครับ จังหวะนี้คือเราเปลี่ยนเซิร์ฟมาละ เซิร์ฟคนเยอะนะครับ จะได้เล่นมันๆหน่อย โอ้โห เดี๋ยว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 ขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ พี่ เอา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 อะไร skill อะไรบ้างเนี่ย โอ้โห อือหือดูดิ โอ้โห เฮ้ย บน บน บนอากาศมันยากนะนั่น อื้อหือ ดูดิ ดูเขาเล่นดิ อ้าว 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 เล็งผมหมอ เล็งผมหมอ ฮะ เล็งผมหมอ คือ คือมัน มันจะ มันไม่ ไม่น่าจะตั้งใจเล็งผมแหละ เอ้ย เราขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ พี่ ขึ้นไปยังไง เฮ้ย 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว เออ เฮ้ย เรา เฮ้ย เราฆ่าได้เฉยเลย ฆ่าได้เฉยเลย แล้วพี่ไปอยู่ด้านบนทำไมอ่ะ แล้วมันก็มาที่ผมนะ เอาแล้วก็ตายด้วยไง มาครับ มาต่อเลย เปลี่ยนแบบแล้ว เปลี่ยนแบบแล้ว อันนี้ดี อันนี้ดี เป็นแบบ เออ ผมชอบแบบเนี้ย เออ คือมันโล่งอ่ะ มันแบบโล่งตาดีอ่ะ มัน มันดูแบบ อะไรว่ายังไง smooth อ่ะ ไม่แสบตา เข้าใจไหมครับ แบบประหยัด ประหยัดดวงตาคืออะไร ประหยัดดวงตา ตีไปหนึ่งที พี่ เฮ้ย มา พี่มา คือมาอยู่ตรงแถวแถวขอบไหมก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลาบอลมามันจะได้แบบกะ กะจังหวะได้ง่ายนะครับ อย่างนี้ ป๊าบ ป๊าบ เฮ้ย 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 อย่าเล่น อย่าเล่นกันสองคนอย่างนี้ดิ มันเร็ว บอลมันเร็ว แล้วมันแบบเสียว มันเสียวอะนะครับ เออ มันเสียวดิ เสียวอะไรเรา เออ ก็เขาตีดิ เฮ้ย ตีแบบโคตรเร็วอ่ะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 เล่น อย่าเล่นผมอย่างเดียวดิ เออ นั่นแหละ ตอนบอลเร็วๆมันชอบมาหาผมอ่ะ เออ ตอนบอลช้าๆนี่ไม่ค่อยมานะ บอลเร็วๆมาเลยอะ อืม ตรงนี้ มาแล้ว มาแล้ว ป๊าบ กะจังหวะเล็ง เอาแล้วเพื่อนกระโดดเตะ กระโดดเตะ กระโดดตี อ้าว ทีนี้ผมได้เปิด ผมได้เปิด ก็เปิด เปิดเลย อันนี้ มา เฮ้ย เล่นเหรอ เขาจะเล่นเหรอ เฮ้ย เขาจะเล่นน่ะ เอ้า เขาจะเล่น เขาจะเล่นน่ะ เอ้า อ้าว ฆ่าได้เฉยเลย <laughs> เออ ฆ่าได้เฉย เออ แบบเขาอยากเล่นกับผมอะ ก็ เออ ก็ฆ่าได้ เออ บอลนี้มันมา บอลนี้มันมาแบบชิ่งๆ นะ เออ เฮ้ย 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 บอลเริ่มเร็ว บอลเริ่มเร็ว เออ เอ้ย เสียวๆนะ อันนี้เสียวๆนะ อย่านะ อย่ามานะ ตอนนี้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว แล้วยังทันอยู่ โอ้ ดูบอล พี่ อ่า ตายซะที เฮ้ย ดีนะ ดีนะที่จะตาย มันเร็วเกินอ่ะ เมื่อกี้ บอลมันเร็วเกินอ่ะ ฮะ ตรงนี้ ไงอ่ะ ไงต่อ เฮ้ย ตายกันสักทีดิพี่ บอลมันเร็วอย่างงี้ ไม่ชอบ เออ เล่นกันสองคนไง อย่ามาผม อย่ามาผม เฮ้ย อย่าเล็งเรานะ อย่าเล็งเรานะ เออ นั่นแหละ ดี สามคนสุดท้ายแล้วครับ จังหวะนี้ ยังไงต่อ บอกเลยว่าแบบ แบบนี้ผมถนัดไง ตี เออ ต้องใช้สมาธิครับ อาจจะ เอ้า อ้าว ได้ฆ่าเฉยเลย อะ ฮะ ชนะ ชนะเฉย ชนะชนะแล้วอะแต่มันแบบชนะแบบไม่ค่อยภูมิใจอะ ตตอนตอนสุดท้ายคืออะไรอะแบบตอนตอนที่มันแบบ เออ เออ ตอนสุดท้ายมันคืออะไร <laughs> ตอนสุดท้ายอะทำไมมันฆ่าตัวตายให้ผมอะมันไม่ยอมตีหรือว่ามันพลาดเอง งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปเจอกัน part หน้านะ